นอน
ฮะ
หนอน
ฝันเห็นหนอน
ไตยัวเยียยัวเยียอยู่
เต็มตัวเจ้าเนี่ย
เออ
ไม่ใช่เจ้าไม่อาบน้ำเหรอ
ว้ายอาบซุมือ
ว่าโอ้
แต่ว่าหนอนเจาะ
โหในฝันนะนะ
ในฝันหนอนเจาะ
เจ้าขอปู่กี่งวด
สิบงวด
สิบงวด
เข้าไปสองแล้วแล้วอีกเจ็ดงวดเหลืออีกแปดงวด
หรือ หรืออีกแปดงวดเนาะเจเนาะ
แม่นนี่นี่สิไปงวดที่สามแล้ว
อืมแล้วแล้วเขียนตัวไหนที่มันซ้ำกันตลอดนะ
สี่แปด
ซ้ำกันกี่รอบแล้วเนี่ย
สองรอบ
โอ้ คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ตามเจนุชโค้งสุดท้ายงวดนี้กาว่าสิเอารวยเพิ่นเด้เจนุชว่าอีหลีบ่เจ
แม่น
หวัดดีเจนุชค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีเจนุชนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับผม
เจ้าจะตูดหยังใส่อีนด
ฮะ
วันนี้เจ้มั่นใจบ่ครับ
โอ้ยมั่นใจแล้วเนาะมั่นใจคักเด้นี่
ฝันดีบ่ครับเจ้
ฝันดีก็เลยมั่นใจ
โอ้
ฝันดี
ฝันดี ฝันว่าจังไดครับผม
ฝันจังไดล่ะฝันดี
โอ้ยฝันดีเนาะฝันนั้นบัดหนอนเต็มตัวเจ้าของเนาะมีแต่หนอนเนาะ
อ๋อครับ
อืมจับปานใดก็มีแต่หนอนออกมาให้ตัวเจ้าของแหม
ครับ
เบิกทรัพย์เพิ่นนั่งเบิ่งก็เลยถามเบิกทรัพย์ว่าเบิกทรัพย์ตัวเราเป็นหยังคือมีแต่หนอนแท้ว่าซั่น
ครับ
จับออกมามีแต่สีขาวเด้อหนอนสีขาวหมดเลย
เจ้ากินปะ
ฮะ
เจ้าได้กินไหม
โอ้มันสิทันได้กิน <laughs> จับได้แต่ว่าได้จับล่ะ
ครับ
เป็นจับหนอนน่ะ
อ๋อ ได้จับหนอน
แม่นหนอนน้อยหนอนใหญ่มีหมดน่ะ
ครับ
สีขาวหมดเลยหนอนพวกนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเขาเจ้าว่าโอ้ฝันดีอยู่ฝันดี
ฝันนอนเจาะผู้ใดก็
อ๋อ
หนอนจ๋อเจนุชนี่ล่ะ
เคยฝันบ่แบบนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
เต้
แม่น
เคยฝฝันครั้งแรก
ครั้งแรก
ป่านนี้เขาเจ้าถามนี่อายุเท่าใดว่าซั่น
เขาเจ้าถามอายุเท่าใดก็เลยบอกเพิ่นไป
อืม เท่าใดล่ะ
ห้าสิบสามเข้าห้าสิบสี่นี่แหล้ว
โอ้ห้าสามเข้าหาสี่เอ้าตรงเลขเจ้าซองอยู่นำปู่มื้อนั้น
อ้อก็ยังว่า
งวดที่แล้วที่หนึ่งสามนี่ได้อยู่ไสค่ะ
อยู่เบิ่งต้นไม้
ไปส่องได้ตัวใด
ไอ้หนึ่งห้าสามงวดว่าหั้นแหมโอ้ยคักๆว่าหั้น
เจนุชได้ได้หลายบ่
ได้สองหมื่นได้บ่หลายเดะว่าหั้นน่ะเฉียวๆ
หาทึนติยินข่าว
ขาดทุนตั่ว
คือเจนุชได้มาจะไสเขาว่า
มาจากต้นไม้
เจ้าตัดเลนบ่
ตัดเลนเอาจั่งค่อยได้
คือหนึ่งหาสามเจ้าตัดหนึ่งหาหาสามแล้วก็หนึ่งสาม
หนึ่งห้าแม่นตัดเอา
คนอื่นเขาบ่ตัดที่หั่นนี่
เขาบ่ตัดแล้วเขาเจ้าเล่นเลขบ่เป็นเนาะ
อืม งวดนี้เจนุชตัดให้พร้อม
ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
ไปเบิ่งมาแล้วเด้เนาะ
แม่นไปเบิ่งมาแล้ว
ได้ตัวใดขอทั้งต้นไม้
ตั้งแต่งวดนี้บ่
แม่น
แปดสี่ห้า
แปดสี่หาจับออกให้พร้อม
แม่น จับบอกให้พร้อมเรียบร้อย
อืมบาดนี้นอนเจาะนี่ตีว่าจั่งใด
หมอนก็หนึ่งหั้นแหล้วเนาะ
หนึ่งหยังหั้นนี่
ฮะ
หนอนเป็นหนึ่ง
หนึ่งอิหยัง
เจ้าของอะผู้หญิงหรือว่าของก็สี่แล้ว
โอ้หนึ่งสี่
เต็มๆเลยแล้วตัวนี้เลย
โอ้ เต็ม ๆ เพราะว่าหนอนเจาะเต็มตัว
แม่น
อืม
ครับผม
หรือเลขสิเข้าบ่เจ๊
หรือว่าเลขสิเข้าเต็ม
โอ้ย แม่น
ยังว่ะ
ๆ มีสองอย่าง
ป๊าด ฝันแหม
มีสองอย่าง
จับขึ้นบันไดก็มีแต่หนอน จับบันไดก็มีแต่หนอนหม้องใดมีซุหม้องน่ะ
ครับ ครับ
หรือเลขเจ้าสิเข้าบ่เจ๊
อืม อือ เลขเข้าแล้ว
ครั้งแรก ก็บ่เคยฝันเห็นหนอนจักเที่ยเนาะครั้งแรกอือครั้งแรกเลยแหละ
อ๋อเทื่อแรกบ่ครับผมฝันเทื่อแรก
แม่นฝันเทื่อแรกบ่เคยฝันจักเที่ยฝันเห็นหนอน
เจาะผู้ใดก็
จ๋อเจ้นุชนี่แหล้ว
เจาะอยู่ผู้เดียวนี่
จ๋ออยู่ผู้เดียว
โอ
อื้
FC เคยฝันบ่น้อแบบนี้ว่าหนอนเจาะเจ้าของ
ม
คอมเมนต์มาไว้แหน่เนาะผู้เคยฝันเขาถึงสิรู้เด้ว่าเนาะว่าเลขอิหยังแต่เจ๊นุชตีตัวใดก็
แม่น เจ้นุชก็ตี41หั้นแหล้ว
4114
แม่น
อืมบัดที่นี่อายุนี่เท่าใด
53เข้า54แล้ววะ
โอ
ห้าสาม
้
ห้าสิบสี่
มื้อนี้โค้งสุดท้ายติ
แม่น
ฟันธงบ่ฟัน
ฟันน่ะเนาะ
หนักหนักตัวใดแขนแขน
แค้นๆบ่
แม่นสิเอาแขนแขน
โอ๊ยสามตัวแล้วแปดน่ะ845
มักหลายตัวนี่
ตัวนั้นมักหลายมักแรงพันคูณพัน
ตัวละเท่าใด
โอ้พันคูณ
พันคูณพัน
แม่น
พัน นะครับ
คันพันคูณพันมันหมานบ่เจ๊
ฮ้วย มันก็สะได้เนาะ
เคยได้เนาะ
เคยได้มันต้องได้ล่ะแหม
เออเจนุชเลยสิเอาอีกนะงวดนี้
เอาคือเก่านั่นแหละ
แต่ว่าเอาเอาเลขสามตัวมาแล้วจังค่อยฝันบ่
แม่น เอาเลขสามตัวมาแล้วค่อยฝันเห็นหนอนนี่แหละ
บัดนี้เลขล่างตัวใดก็
68
หกแปดกลับหัวนำบ่
กับ 98
หกแปดเก้าแปด
อันนี้เป็นล่าง
อันนี้ไปล่าง
อื
ได้มาจั่งใดครับผม
ม
หกแปดเก้าแปด
ว่านี่เลขเจ้าของมัก
อ๋อเลขมัก
ก็เลยเอาซื่อๆนี่แหละ
เลขมักเลข
อ๋อครับ
เลขมัก
นำนำสู่งวดบ่ตัวนี้
แม่นนำนำซุงวดเดะ68
อืม ซื้อนำซุงวด
อืม
แม่น
อ้าว บัดนี้
เอาเมื่อคืนว่าฝันล่าสุดเมื่อคืนฝันว่ายังไงนะเจ๊
เออ
โอ๊ย หมู่บ้านนี่ เอา อั่น ผ้าขาวม้าของ ของ อั่น พ่อมาแหม ผ้าขาวม้าเลาแหม
อืม
อืม
เอามาจากตาตุ้ยบอกว่ามึงเอา ตาตุ้ยว่าเอาไปแหน่ว่าซั้น เอาผ้าขาวม้าอีพ่อไปแหน่ว่าซั้น เอาไปเก็บไว้แหน่ว่าซั้นว่า
ฝันอีกเมื่อคืน
ก็เลยเอามาแหม เอามามื้อวานนี่ มื้อคืนวาน
เออ
อื้อ
อันนี้ไม่ได้ฝันนะของแท้
เออ อันนี้ของแท้เลย ได้ผ้าขาวม้าพ่อมาอีหลี
เออ เออเออ
อืม
เอามาไว้ในตู้
ได้พาเข้ามาพ่อมา
แม่น ก็เลยเอามาไว้ในตู้ ก็เลยฝันบัดนี้ ฝันมีแต่ มีแต่ใส่แบบ มีแต่ผ้าขาวแหม เออ
อืม
เต็มเลยเมื่อคืนมีแต่ มีแต่ชุดขาวเลยเมื่อคืนนี่ สงสัยเพิ่นอยากให้ใส่ชุดขาวบ่ซั้นดอก เห็นเลยแหมเมื่อคืนมีแต่ชุด มีแต่ผ้าขาวเห็น
เอามาเบิ่งแหน่เจ๊
เห็นเพิ่นแหม เห็นแต่ผ้าขาว เห็นผ้าขาวจนว่า อั่น ตื่นเนาะมีแต่ผ้าขาวแหม
อืม
จักเป็นอิหยังควัน
บ่แม่นเขาสากเพิ่นมาหาเจ้าติ
สงสัยเลาสิมาหา บ่รู้เนาะ เพิ่นมาแล้ว ได้ผ้าขาวม้าเก่าเพิ่นมานะเมื่อวาน
ครับ
อืม
พ่อ พ่อนี่เสียแล้วบ่ครับผม เจ๊นุช
เสียได้หลายปีแล้วเสียตั้งแต่ปี
อ๋อ ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
เพิ่นขาย เพิ่นเดี๋ยวก็ได้ได้เพิ่นเพิ่นก็เลยเอาผ้าขาวม้าเก่ามาให้ก็เลยเอามาไว้
ว่ามัน นะ หมายเลข
ให้พี่
ก็เลยฝันเห็นนั่นแหละ
อืม
ก็เลยเก็บมาไว้ทั้งปีชาติก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
ฝันเห็นอันผ้าขาว
แม่น ล่าสุดเนี่ย
คือจะมีเพิ่มเติมอีกบ่หรือว่า
บ่มีแล้ว
ซ้ำนี่ฟันธงเลย
ส่ำนี้ ส่ำนี้แล้ว ฟันธงแล้วส่ำนี้
ขอปูกี่งวดเจนุช
สิบงวด
สิบงวด
สิบ
อือ
สิบงวด
งวดเนาะค่ะเนาะ
ได้จักงวดแล้วครับผม
ได้นี่สองสามนี่สิมานี่
ได้สองงวด
อ๋อ
แต่ว่า
ได้สองงวด งวดที่สามกำลังมา
แม่น
อ้าว นี่นะครับผม
มองหันมันบ่คันเด่นซื่อๆเนาะ
แม่นบ่ทันเด่น มันเขียน
บ่ตัดเนาะสิบสามเสียดายคัก
โอ๊ย เสียดายคัก ถ้าตัดน่ะเข้าเป่งๆเลยเนาะ
ครับผม
หนึ่งหาสามกับตัวเน้นพอแห้งเนาะอืม
โอ๊ย ห้าสามน่ะโอ๊ย บ่ได้หลายเดะ
อายุเจนุชก็ห้าสิบสามปีหนอนเจาะนี่ตีเป็นสี่หนึ่ง
แม่น
อ่า FC ก็ถามอยู่ว่ามีเพิ่มบ่บ่มีเนาะค่ะอ่าเลขสามตัวนี่ยืนยันตัวเก่าตัวใดก็ค่ะ
แปดสิงหา
ไปจับเล่นเอาเนาะค่ะ แต่ว่าเจนุชเพิ่นรอบคอบเพิ่นตัดให้พร้อม งวดนี้หางเดียวแต่ว่าจับสองตัวก็เลยเบิ่งหลายตัวเนาะ
ตัดให้พร้อมโลด
คันบ่ตัด FC ก็ว่าบ่ถูกแมันบ่เจ
แม่น
โอ้เลยตัดให้พร้อมอันยกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยบัดนี้
วันนี้ตัดให้ทุกตัวนะครับผม
อาตัดให้ทุกตัวเลย
ตัดให้ทุกตัวนะคะ
ตัดให้ทุกตัวเด้อนะครับผม
เดี๋ยวจะว่าไม่เข้านะ ตัดแขนแขนวงกลมนี่มากหลายบ่เจ๊
แม่น
ตัวใดก็ลงเขียนสองเทีย
สี่แปด
ก็เลยเน้นซะ
เน้นซะ
ว่าสิตัดเป็นแปดหาได้เขียนแต่สี่แปด
สองรอบไปแล้วยังสี่แปดอยู่
อืม เขียนสองเที่ยก็เขียนแต่สี่แปด
แม่น
อืม
บ่แม่นแม่นดอกบ่น้อสี่แปด
ขอกี่งวดนะเจนุชขอปู
สิบงวด
สิบงวด
ได้มาแล้วสองงวด
จะไม่ได้มาแล้วสองงวด นี่งวดที่สามไป
ครับผม วันนี้งวดที่สาม
แม่น
เอาสามตัวเลยนะครับผมงวดที่สาม.
เอาสาม